มะเร็งมาแล้ว นี่แหละครับมะเร็งมะเร็งมาแล้วครับ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นยาสุโอะ top lane กันนะครับผม อ่า มะเร็งตัวนี้จะแบกทีมได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มเกมเราก็ต้องตี creep เฮ้ย creep เราเยอะกว่านะ creep เราเยอะกว่านะโอ้ยเจ็บเจ็บ อ๋อไอ้ทีโม ไอ้ปุยไอ้ปุยจอมป่วนเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้ดูมันดิ อ่าก็ไอ้ปุยนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ น่าจะ เข้ามาตัวล่าสุดเลยนะครับ อือหือมาเดี๋ยวเอาอัพโล่ลมก่อน มามีโล่ลมแล้วมา เอาดิเอาดิไอ้ปุยไอ้ปุย เราได้คลิปนะปุยเราได้คลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ กักคลิปไว้แล้วกันนะ ให้คลิปเรามาชนก่อนอ่าโดนไปหนึ่งที เดี๋ยวเราจะโชว์ ปานมะเร็งแบบขั้นเทพโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะน่ะ แบบนี้ไง นี่ตายไหมล่ะตายไหมล่ะโอ้โห skill หนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้จิ้มมานะ ตายแน่ปุย จะกลับบ้านจะกลับบ้าน เดี๋ยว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  เราต้องเอาแล้วทุกคน ดูนะดูนะเล็งกัน ปึ๊บอือหือโดนไปนิดนึง ได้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 แบบนี้ได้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  โดนแล้วหนึ่งศูนย์ first blood ด้วย เฮ้ยคลิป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 เอาให้หมดเอาให้หมด เงินเงินทองทองเราต้องเอา ไปกลับบ้านไปออกของกันนะ เอ่อชิ้นแรกเราก็ออกเป็นดาบช็อตก่อนเนาะโอ้ข้างบน เอากันเยอะข้างบนเอากันเยอะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึงนะเผื่อเสียงมันเบาหรือว่ามันดังนะ เดี๋ยวเพิ่มนิดนึง โอเคเรามาอยู่เลนกันต่อครับ โอ้โหดูมันตอดดิ มา ปุยเอาปะล่ะเอาปะล่ะปุย โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยสู้กับมันเนี่ย นี่เดี๋ยว เราต้องโชว์ปลายมะเร็งแบบขั้นเทพอีกแล้วไอ้ปุยมันต้องโดนไอ้กีโบเนี่ย มาใหม่แล้วทำซ่า หายตัวด้วยเมื่อกี้ มันต้องโผล่ มันต้องโผล่ มาสักทีดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอจิ้มรอจิ้ม นี่โอ้จิ้มไม่ได้แล้วต้องเอาละนี่ โดนโอ้โห ผมไม่กล้าเสี่ยงอะเมื่อกี้ ถ้าผมเอานี่ผมตายแน่เมื่อกี้ เดี๋ยวเอาปูก่อนนะ เอาปูให้เพื่อนกัน คีบช้าไม่เป็นไร เอาปูโซนให้เพื่อนก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็ได้ตังค์ครับตังค์ฟรี โอเค โอ้เหลือก้อนหนึ่งไม่เก็บละ ไปรับ creep wave ก่อนแล้วกัน โอ้ย มีแจ้งเตือนวะ บวกไหมล่ะโหเห็ดเห็ดเฮ้ยอย่างนี้โดนอย่างนี้มันต้องโดนอย่างนี้มันต้องโดนโอ้โห กดอะไรวะเนี่ย <laughs> มีแฟดแต่กดไม่ติดขอทีดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นในป้อมได้เล่นในป้อมได้ มันต้องเจอกันเทพโอ้โหมืดชิบหายชิบหายเออได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเกือบไปแล้วกู <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ดีนะดีนะโอ้ damage ถึงอ่ะ ป้อมเลยป้อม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 อย่างเดียวป้อมอย่างเดียว รู้สึกว่าทีมจะไม่ไหวแล้ว ไหวไหมเนี่ยต้องพิมพ์บอกก่อนนะเนี่ยโหฮิโมอ่าแฟดแล้ว แฟดแล้วนายแฟดแล้วเหรอโอ้เห็ดเห็ดเห็ดแต่น้องมีโล่ลมนะ เอามีโล่ลมนะ โดน นี่ไงโดนไปเด้ โอ้ ทีมไหวไหมเนี่ยเลน เดี๋ยวผมกลับบ้านไปออกของกันนะครับโอเคเราจะได้ดาบช็อตแล้วนะ เดี๋ยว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 ผมต้องออกนี่ก่อนไอ้นี่ มันเป็นของต้านเวทนะเพราะว่าตัวตัวเวทฝั่งนู้นเยอะ โอเคต่อไปแล้วก็เราจะขึ้นเป็นคีนะ ไอ้คีดาบเหลืองๆเนี่ยเราขึ้นในเนี้ย ตีปูเสร็จเราก็ไปรับเวฟคีปต่อ โอ้โหระเบิดจ้าระเบิด เฮ้ยใบไม่โดนใบไม่โดนอุ้ยโดนไปแล้วสองรอบโดนไปแล้วสองรอบ อีจะทำปานมะเร็งขั้นเทพ เดี๋ยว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 เก็บลมใหม่เก็บลมใหม่ โอ้มันไม่ถึงอ่ะ โอ้วางเห็ดเต็มหน้าบ้านเลยปะเนี่ยไม่กล้าเดินเลยฮะ ว่าไงดีเนี่ย โอ้โห มูมู โอ้มาทั้งมู่มาทั้งโม่มาทั้งมู่มาทั้งโม่ โอ้โหขอบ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 ก็ตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน มามาดิทีนี้ ทีนี้มาดิ อุ้ย โอ้โหลงสตัน มามาโอ้โห ติดใบติดใบ ติดใบเอาโม่ก่อนแล้วกันเออโดน มีโล่อยู่นิดนึงดูดซับพลังงานไอเทมจากเมื่อกี้ เอาดิเอาดิโอ้โอ้อะไรโอ้โหทำไมไม่แฟดเตี้ยทำไมผมไม่แฟด โอ้กักแฟดกักแฟด โอ้โหทำไมต้องกักแฟดด้วยเออเพื่อนเอามังกรเอามังกรเอามังกรกัน เอออย่างน้อยก็ได้มังกรวะ ดึงมาได้สองตัว ป่ามันด้วย ต้นเกมหรือกลางเกมเราก็ต้องเก็บคีปเนาะ โอ้โห สไลด์เข้าหาเห็ดเลยเมื่อกี้ โอเค เอาลิฟต์กันเนาะ ตีลิฟต์กัน ป่าเรามาละ น่าจะทันอยู่แหละ ทิโม่ไม่น่าเคลียร์ไอ้มินเนี่ยนเร็วขนาดนั้น โอ้ ทำเซียนไง อืม เล่นจอแบบเซียนๆ ผมไม่กล้าเล่นหรอกครับ ในบ้านมันอะ เอาจริงผมว่าเห็ดมันเต็มหน้าบ้านอะ โอ้โห กลางบวก ต้องรีบมาละ ขอ ขอแล้วกัน โอเค หนึ่งตัว ลม อืม ทีโม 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 โอ้โห แฟดฟรี แฟดฟรี ช็อตนี้แฟดฟรีเลยทีนี้ โอ้ ร้อยยี่สิบกว่าวิ แฟดฟรี เฮ้ย เมื่อกี้ ลูลูมาปะ โอ้โห ไปนู่นละ เออ เล่นโซ นั่นไง โอ้โห ผม เมื่อกี้ผมตี ไอเนี่ย เช็คอะ ดูดิ โอ้โห คิดสภาพแบบ อือหือ ผมเข้าไปเอามันได ไดมันในบ้านอะ คิดดู โอ้โห เรออนโซ ตีมันเพื่อน ตีมัน ตีมัน เอ้ย ไม่ใช่ตีมันดิ เอาเห็ดนี้ก่อน ตีเห็ดเนี่ย โอ้โห คีบเข้า โอเค ของซับเราก็จะเป็นเกาะนะ เพราะว่า เวทมันเยอะซะเหลือเกินฝั่งนู้น อ่า เมื่อกี้ผมได้คีมาละ ไอ้คีเหลืองๆเนี่ย ดาบเหลืองๆเนี่ยได้มาละ ไม่รู้มันชื่ออะไร แล้วก็เดี๋ยวออกเกาะฟื้นเลย เฮ้ย อย่างนี้ต้องโดน อย่างนี้ต้องโดน โอ้โห โห ลูกเบลเลอร์ เอาไงต่อดีเนี่ย นั่นไง เมื่อกี้เห็ด ลืมติ๊กบอกนะ มันมีเห็ดตรงนั้นน่ะ เอาไงดีเนี่ย เราต้องเอา เอาป้อมก่อน เออ โอเค เดี๋ยว ผมรู้แล้ว ผมต้องออกอันนี้ก่อน สแกนวอร์ด โอเค ผมจะเอาได้สแกนวอร์ดมาละ ทีนี้แหละ ทั้งเห็ด วอร์ด ได้หมดแหละ ทีนี้ โอ้ มีบวก มีบวก โอ้ โดนเห็ด โดนเห็ดโม่ โดนเห็ดโม่ นั่นไง โดนเห็ดโม่ โอ้ มันปวดจริงๆ ไอ้โม่ ทำหน้า เออ สวย เฮ้ย ป่าเราเล่นดีนะเนี่ย เล่นดีจัดเลย เมื่อกี้เห็น โอ้โห เจ็บ เจ็บจ้า เจ็บ เจ็บ แหม มีฟอร์จูนมีเกาะเกิดด้วย ผมค่อนข้างที่จะออกเกาะเกิดช้ามากเลยนะเอาจริงๆสิบนาทีแล้วยังไม่ได้เกาะเกิดเลยอ่ะ ของน้อยมาก เอาป้อมก่อนแล้วกัน จากนั้นก็ เอา position นะยึด ไม่ให้มันเดินลึกได้อ่ะโอ้โหนี่ฟอร์จูน ไม่เจ็บเท่าไหร่อ่ะมีโล่ลมอ่ะไอ้ไอ้โล่ลมเป็นเกาะ ไม่กลัวหรอก นะเก็บลมแป๊บนึงเก็บลมแป๊บนึง มีลมแล้วอย่างนี้ต้องเอาอย่างนี้ต้องเอา มีฟอร์จูนก็ได้โอ้โหกด ulti ไม่ติด เฮ้ยเพื่อนมอไฟ มอไฟเป็นไรอ่ะเอ้า เฮ้ยเขากระตุกปะน่ะ โอ้เขากระตุกแน่เลย เฮ้ยจะเอาวะเนี่ย ใจเย็นดีกว่าไหมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์ไปก่อน เอาไม่ได้อ่ะ โอ้โหลูลู มีฟอร์จูน นี่ ตายไปดิโอ้โหมาดิโอ้โหขึ้นสามโอ้สเต็ปล้วนๆโอ้โหช่วยหน่อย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  อุ้ยโอ้โหบูโอ เอาบูมูอติยัดเลยเหรอ เฮ้ยมันต้องตายสักตัวแล้วเพื่อน โอ้เมื่อกี้นะผมน่ามีเกาะเกิดโอ้โหลูกเบลเลอร์เลยเอเลอนโซ โอ้โห สวยสัญญาสวยช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โหเอาละโอ้ปืนกล โอ้โหเมื่อกี้ถ้าผมมีเกาะเกิดนะ หืมอยู่ได้นานกว่านี้แน่เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวออกของนี่ให้เต็มกันแล้วกัน เฮ้ยโอเลนโซเอามัน โอฟิตฟิตยังไงฟิตเฮ้ย mid lane เราเก่งนะเว้ยเอาดีเอาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามข้ามหมอโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ mid lane เราเอาว่ะ ปิดเอามูมูได้ไหมเอามูมูอยู่บนน่ะตัวเดียวเลยโอ้โหเห็ด เพียบ โอ้โหเกือบเหยียบเกือบเหยียบไหมล่ะ <laughs> ถ้าไม่พกสแกนวอร์ดนะผมบอกเลยเมื่อกี้ โดน โอ้โหพอพอเล่นมันเล็งเก่งแล้วแบบ อยากอะไรก็อยากบวก เล็กๆน้อยๆก็เอาหมดอ่ะ เฮ้ยเขาบวกว่ะโอ้โหมอไฟตาย โอ้โหไม่ได้ดูทีมอีกแล้วทีมบวกเราไม่ได้บวกฟาร์ม creep อย่างเดียวเลยเราเนี่ย ไหวอยู่หน้าไหวอยู่ มีไหมหมาป่าโอเคมีหมาป่า ไปดึงดอกเอาไปดึงดอกเอาไปดึงปาน อ่ามันจะล่อมันจะล่อ ไอ้โม่ไอ้โม่มันล่อมันมีเห็ด <laughs> ผมรู้แน่มันมีเห็ดผมไม่เข้าไปหรอก เดินแบบเนี้ย อืมเอาดิ นี่ช็อตไป มีลมนะ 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 อืมรอไปหนึ่งที เอาบอลลอนได้ อะไรเนี่ย เอาบอลลอนได้ไม่เอา เฮ้ยเจนดิทำไมหน้า อู้ยเกือบไป โอ้โห โดนเพื่อนร่วมทีมด่าแล้วอย่างนี้ สามัคคีกันมากทีมผม โอ้โห เยอะ เฮ้ย โม่โม่โม่โอ้โห เห็ด มันมันล่อดีอย่างวะ เฮ้ย มันต้องตายแล้วเนี่ย เฮ้ย ได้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  มา มาได้ป่ะ มาได้ป่ะ โอ้โห สาม สามตัว เกาะ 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 โอเค เลือกเลย ทีนี้ โอ้ เสาหน้าสวยมาก ปลา โอ้โดนสตันว่ะ เฮ้ย เรามีเกาะเกิดอยู่ เรามีเกาะเกิดอยู่ โอ้โห มูมู มูมู มูมูตาย เออ สวย เสาหน้าตบมัน ตบมัน โอ้โห มีซอนย่า ซอนย่า โอ้ย ลวน ลวน โอ้โห สวย เฮ้ย เอ็นว่ะ อ่า จบเลย จบ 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 จบเว้ย จบ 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 ไงล่ะ โอ้โห ไม่ต้องมีบอลลอนก็ชนะ เห็นไหม โอ้โห เมื่อกี้ขึ้นอันตีสามตัวเลย นี่ วาร์ปโชว์ มีอะไรกดให้กด กดให้หมด โอ้โห นี่แปดโชว์ด้วย โอ้โห คนชนะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ จี จี ดับเบิลยู พี โอ้ อาย ก็ชนะแล้วนะครับผม มะเร็งครับ แบกเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ครับ แต่ต้องช่วยกันเล่นนะครับผม โอเค เราจะสอบขึ้นเอ็มเมอรัลกันแล้วนะครับผมนะ ก็ต้องเล่นชนะสาม เอ้ย ไม่ใช่หก หกในสามนะ ต้องชนะสามเกมยังไงก็ได้นะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผม ยาสุโอะมะเร็ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ